26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อต่อต้านยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง และในปีพ.ศ. 2566 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมทั้งเพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด ภายใต้คำขวัญ รวมพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนพี่น้องชาวโรงเรียนบ้านค่าย ร่วมกล่าวคำปฏิญาณตนดังนี้ ทั้งหมดตรง ข้าพเจ้า นายปรเมศ ไกรวาลี ขอปฏิญาณว่าข้อหนึ่งข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสองข้าพเจ้า จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกประเภท ข้อสามข้าพเจ้า จะปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ และเป็นพลเมืองที่ดี ของสังคมและประเทศชาติ ข้อสี่ข้าพเจ้า จะทำความดีบำเพ็ญประโยชน์เพื่อแผ่นดิน เฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติด มาทำลายตัวข้าพเจ้า รวมทั้งครอบครัว โรงเรียนและชุมชน เพื่อให้ประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติด
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2566 ตามมติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติ และยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ในการเข้าร่วมกับประชาคมโลก ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด มาตั้งแต่ปี 2530 จนถึงปัจจุบัน ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดยังคงเป็นปัญหาสำคัญของประเทศชาติ ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของสังคมในทุกระดับ